โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะคลองบุ่งคล้า และพื้นที่ต่อเนื่องตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สวนสาธารณะคลองบุ่งคล้า จัดเป็นสวนสาธารณะขนาดระดับชุมชนไว้รองรับกิจกรรมนันทนาการและพักผ่อนหย่อนใจ มีพื้นที่ที่อยู่อาศัยอยู่ล้อมรอบและติดกับหน่วยงานราชการ ชุมชนวังสะพุงมีแนวโน้มความหนาแน่นกระจุกตัวมากขึ้น ส่งผลต่อพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมสาธารณะและพื้นที่จอดรถไม่เพียงพอต่อประชากร จึงมีแนวคิดพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะคลองบุ่งคล้าให้เอื้อต่อการรองรับกิจกรรมของคนในชุมชนได้มากขึ้น โดยองค์ประกอบหลักภายในโครงการได้แก่ หนึ่ง ทางเข้าโครงการบริเวณถนนประชาเสรี เชื่อมลานจอดรถยนต์ ลานกิจกรรมหลัก และลานกิจกรรมริมน้ำ สอง ป้ายโครงการ เชื่อมอาคารทางเข้า และพื้นที่สีเขียว นำรูปแบบใบเสมา มาใช้ในการออกแบบ สาม ลานสนามหญ้ากลางแจ้ง สี่ สะพานข้ามบึง ห้า ลานอัฒจันทร์ริมน้ำ หก พื้นที่พักผ่อนรอบบึง เมื่อโครงการแล้วเสร็จจังหวัดเลยจะมีพื้นที่รองรับกิจกรรมนันทนาการและกิจกรรมประเพณีเมืองมากขึ้น